เมื่อเช้าเราไลฟ์สดยังมีคนถามว่ากลัวหลอกขายเก้าพันผมบอกนะครับว่ามีตัวตนจริงๆเราอยู่กลางตลาดจริงๆมันมีคนซื้อ แล้วท่านจะมากลัวว่าขายไม่ได้นี่มันหมายความว่ายังไงนะฮะโอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆโอกาสดีๆที่เราจะไปเจอไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแพงที่สุดหนึ่งในสามของไม้ที่แพงที่สุดในโลกนะฮะ เป็นไม้ที่แพงมากๆแล้วตลาดมันมีธุรกิจนี้รองรับชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้มีทีมงานดีๆอย่างหงมู่นะครับหงมู่ไทยแลนด์ดูแลเรื่องปลูกเรื่องขายเรื่องตัดในประเทศไทยเอกสารทุกอย่างนะฮะดรเจษฎาดูแลให้อย่างดีนะครับแล้วก็เรื่องส่งเสริมไปดูแลพี่น้องเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยผมคุณโต้งนะคุณปอนแล้วก็ทีมงานคุณใหญ่เนี่ยไปทั่วประเทศเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับแล้วก็หงมู่ไชน่านะฮะพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่เมืองไหโข่เกาะไหหลำนะครับซึ่งเป็นมณฑลไหหลำของประเทศจีนนะฮะก็ถือว่าเป็นเมืองหลวงของเกาะไหหลำ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับตัวนี้นะครับเราอยู่กับป้ายที่บอกเกี่ยวกับ rosewood นะฮะ rosewood tree ก็คือไม้ที่ต้นที่ใหญ่ที่สุดในเกาะไหหลำเลยต้นนี้ใหญ่ที่สุดหรือยังฮะ
ใหญ่ที่สุดแล้วครับ
ใหญ่
ใหญ่ที่สุดในเกาะไหหลำ
ครับ
สูงเท่าไหร่ใหญ่เท่าไหร่ครับ
สูง สิบสี่จุดห้า เมตรนะครับ
แล้วก็ความกว้างนี่ใหญ่ประมาณ
เอ่อหนึ่งร้อยแปดสิบห้า
เออร้อยแปดสิบห้าเซน
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมต้นประมาณนี้นะครับซึ่งต้นนี้ผมเคยพาท่านผู้ชมมาดูเมื่อห้าปีที่ผ่านมานะครับแล้วผมมายืนอยู่ที่เนี่ยสี่ครั้งแล้วนะฮะรอบนี้เป็นรอบที่สี่ละ เพื่อที่จะมาตามดูว่าไม้ฮวงหัวลี่นี่มันแพงจริงดีจริงในตลาดจีนหรือเปล่านะครับวันนี้เราอยู่กับคุณแชมป์นะฮะคุณแชมป์หรือคุณหลิวซินเนี่ยเป็นประธานบริษัทหงมู่ไชน่านะครับแล้วก็คุณฉีนะฮะ
ครับ
อาฉีอาฉีนี่เป็นคนเกาะไหหลำเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
คุณฉีรู้จักไม้ฮวงหัวลี่นี่ ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ตั้งแต่เด็กๆอายุเจ็ดเจ็ดขวบแปดขวบก็รู้เลยครับ
ตั้งแต่เด็กๆเลย โอ้รู้จักตัวนี้เลย
รู้จักเมื่อก่อนผมเด็กๆผมยังมีลูกผ้าอยู่นั่งถ่ายรูปอยู่
ครับ
ในสวนนี้เลยครับเมื่อก่อน
อ๋อ
ตั้งแต่อายุไม่ถึงหนึ่งขวบ
อ๋อเคยมาวิ่งเล่นแถวนี้เลย
เคยมาเคยมา
แล้วเห็นมันใหญ่อย่างนี้ตั้งตั้งแต่ตอนนั้นละ
โอ้ตั้งแต่อายุสิบสองจำได้ ตอนที่เกิดมา เรียกว่าอะไรนะ <laughs> จำได้อยู่ก็มีอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อก่อนไม่มีเหล็กกั้นอย่างนี้
ครับ ครับ อ๋อ
เออก็คือ
ไอ้ที่เขาเอาเหล็กกั้นมาเนี่ยเพราะอะไรครับ
ว่ามูลค่าสูง
กลัว โดนขโมย
กลัว
โดนขโมย
ตอน
ใช่
คนหนึ่งเขาขโมยไป
ต้นนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยเอามูลค่าเนี่ยที่เคยผมเห็นเคยเห็นในข่าวเนาะ
ครับ
มันมีข่าวออกมาใช่ไหมว่าอ่าที่มันมีการประมูลขายเนี่ยคือเราจะรู้ได้ไงว่าราคามันแพงขนาดไหนก็ต้องมีการประมูล
ไฟไหม้
เพราะว่าแต่ก่อนนะฮะ ยังมีต้นใหญ่อีกสองต้นอยู่ข้างๆนี้นะครับแต่ต้นฟ้าผ่า
ครับ
แล้ว
ฟ้าผ่า
แล้วต้นตายไปนะครับ
ต้นก็ตาย
แล้วก็เทศบาลเมืองไหโข่วก็เลยจัดการประมูลนะครับ ขายไปต้นละ สามสิบห้า ล้านนะครับ
สามสิบห้าล้านสามสิบห้าล้านบาท
ครับ ใช่ครับ
ก็คือเจ็ดล้านหยวน
ใช่ครับ เจ็ดล้านหยวน
ท่านผู้ชมครับราคาจริงๆไม่ใช่ราคาที่เราตั้งขึ้นมานะ
ครับ
ราคาที่เกิดจากการประมูลแล้วเงินนี่เข้าทางภาครัฐทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
เจ็ดล้านหยวนสามสิบห้าล้านบาทเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้นนี้ต้นไม้ต้นนี้ต้นเดียวเนี่ยสามสิบห้าล้านบาทจริงๆคุณแชมป์ครับเมื่อกี้เราไปดูที่ตลาดตลาดขายไม้เขาเรียกตลาดอะไรฮะ
ใช่ครับ ฮวาหลีเฉิง
หัวลิเฉิง
เขาเรียกว่าฮวาหลีเฉิงใช่ครับ
เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในการ
ใหญ่ที่สุด
ในประเทศจีนเลยครับ
ซื้อขาย
ใช่ครับ
ซื้อขายไม้ฮวงหัวลี่
ใหญ่ที่สุด
ใช่ครับ
แล้ว
ในประเทศจีน
ต้นตำรับด้วย
ใช่ครับ
ใช่
ในประเทศจีนนี่มีมณฑลอื่นอีกไหมฮะที่มีไม้ชนิดนี้
ไม่มีครับมีเฉพาะ
ไม่มีแล้วมีแต่ที่นี่
ไม่มี
ไหหลำไหโข่วนะครับที่
ครับ
มีที่นี่เท่านั้น
ครับ
ที่เดียวครับ
โอ้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าสุดยอดไม้
ที่อื่นไม่มีแล้ว
จุด
ราคาแพง
ศูนย์กลางที่รับซื้อรับขาย
ครับ
ไม้พยุงนะครับ
ก็มันมีธุรกิจครบวงจรที่นี่เลย
ครบวงจรเลยครับ
ครบวงจรก็คือเอาตั้งแต่ปลูกอ่ะในเกาะไหหลำนี่มีตั้งแต่ปลูกเลย
ครับ
เพาะต้นกล้าพันธุ์ปลูก ตัดขาย ขายเป็นตลาดเมื่อกี้เหมือนตลาดขายไม้ แล้วก็มีโรงงานแปรรูปอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ มีครับ มี
เรียบร้อยเสร็จเลย ออกมาเป็นโต๊ะเก้าอี้
เสร็จครับ
แล้วมีการไลฟ์สดขายขายของแบบนี้
ใช่ครับ
แล้วส่งไป ทุกภูมิภาคของประเทศจีน
ใช่ครับ
ใช่
ทุกมณฑลสามารถสั่งได้
แล้วก็แล้ว นอกจากนี้ก็ยังมีขนส่งอยู่ข้างๆตลาดตรงนี้นะครับ
อ๋อ คือไลฟ์สดมาเรียบร้อย
ก็จัดส่งจัดขายให้กับจัดส่งให้กับลูกค้าได้ทันทีเลยครับ
แล้วของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากที่นี่
ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
คราวนี้ถ้าสมมติว่าหงมู่ไทยแลนด์เราปลูกเยอะๆเนี่ย เราจะมาขายที่นี่ได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับใช่
นโยบายของหงมู่ไชน่าเป็นยังไงฮะอ่ะ
ก็คือนะครับหลังจากนี้นะครับเราก็จะคอยติดตามลูกค้าเกษตรกรชาวไทยที่ปลูกไม้พะยูงไหหลำบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ของเรานะครับ เมื่อ ไม้พะยูงของท่านได้เติบโตแล้วนะครับ เมื่อไหร่จะขายให้เรานะครับ แล้วก็รับซื้อแล้วก็ส่งมาที่เมืองจีนตรงนี้นะครับโกดังของเรานะครับ ก็จะให้ ช่างที่เขาช่างฝีมือนะครับเขาเก็บสละทำเสร็จแล้วก็ขายขายไปทั่วโลกนะครับ
ครับ
หรือว่ามีมีอีกอย่างหนึ่งนะครับโกดังของเราก็เปิดขาย เปิดขายเปิดขายไม้ด้วยนะฮะ
เปิดขายไม้ด้วย ขายทั้งสองอย่างขายทั้งไม้ดิบเลย
ขายทั้งสองอย่างครับ
ไม้มาเป็นท่อนๆๆเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่สำคัญก็คือต้องขึ้นทะเบียนถูกต้อง
ใช่ครับ
ตามกฎหมายไซเตสด้วย
ใช่ครับ เพราะว่าที่นี่นะครับเราก็รู้มีหน้าร้านอยู่นี่อยู่ที่นี่นะครับ เวลาเราขายไม้ขายอะไรนะครับ เขามีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบอยู่แล้ว ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
อ๋อ ถ้าผิดถ้าผิดกฎหมายนี่คือที่นี่ก็ไม่ยอมให้ขายเหมือนกัน
ไม่ยอมครับ เขาจะสั่งปิดร้านทันทีแล้วก็ลงโทษด้วยนะครับ
ลงโทษด้วย โทษหนักไหม
หนักมากครับ
หนักมาก
จำคุกห้าปีแล้วก็
จำคุกห้าปี
แล้วก็ทั้งจำคุกและทั้งปรับด้วยนะครับ
ครับ ให้ความมั่นใจเกษตรกรนะว่าหงมู่ไทยแลนด์เนี่ย หงมู่ไชน่าเราอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรนะฮะ ทุกอย่างเนี่ยต้องขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรนะครับของประเทศไทยให้เรียบร้อย ต้นกล้าเนี่ยถ้าเป็นต้นกล้าเถื่อนที่ปลูกมาแล้วจนโตมาเนี่ยมันสามารถส่งออกมาขายที่นี่ได้ไหมยืนยันอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ ถ้าสมมติว่าปลูกไปปลูกต้นกล้าเถื่อน
ไม่ได้แน่นอน
แล้วคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรนะฮะขึ้นทะเบียนไม่ได้ คุณก็ไม่สามารถส่งออกได้นะครับ
ที่จะส่งออกมาที่นี่ได้
ส่งไม่ได้นะครับ
ทางจีนก็ตรวจสอบ
และ ทั้งคุณทั้งที่คุณอยากจะส่งออกนะครับ มันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้ว ถ้าโดนจับนะครับ ติดคุกที่ไทยเหมือนกันครับ แล้วก็ตนเสียค่าปรับด้วย แล้วคนจีนนะครับเขาก็ไม่กล้าจะซื้อของของคุณนะครับ
ยึด
เพราะว่า เวลาไปซื้อของที่ลักลอบนะครับ ที่ผิดกฎหมายก็มีโทษเช่นกันนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าคนที่ปลูกปลูกมีโทษนะคนที่รับซื้อก็มีโทษเหมือนเหมือนกันนะครับ
เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่อันตรายมากนะครับท่านผู้ชมคือไม้พยุงเนี่ยไม้สกุลพยุงสกุลดันเบอร์เกียหมดเนี่ยมันติดบัญชีสองไซเตสนะฮะไซเตสนี่คืออนุสัญญาอนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองสายพันธุ์พืชและสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ระหว่างประเทศมีสมาชิกหนึ่งร้อยแปดสิบสามประเทศนะฮะในโลกนี้ต้องทำตามกฎนี้ประเทศจีนก็เช่นเดียวกัน
ใช่ครับ เช่นกันครับ
ประเทศไทยก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นท่านใดที่อยากจะปลูกไม้พยุงเนี่ยต้องคำนึงถึงเรื่องนี้เลยเป็นสำคัญผมไม่อยากให้เสียเวลาก็คือปลูกไปแล้วเนี่ยมันส่งออกไม่ได้เนี่ยมันใช้เวลาเป็นสิบกว่าปีนะ
ครับ
เสียเวลามากท่านผู้ชมครับต้นนี้ผมผมอยากให้ท่านผู้ชมเข้ามาดูฝั่งนี้อีกนิดนึงนะฮะกรงกั้นนี่คืออะไรนะ
เพื่อการขโมยนะครับ
กันขโมย
ครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเขาก็เขียนมาห้ามปีนเข้าไปนะ
ห้ามปีน
ครับ ในแถวๆนี้ก็มีเนี่ย สถานีตำรวจตั้งไว้ตรงนี้
เป็นตำรวจนะไม่ใช่ยามนะเป็นตำรวจนะเนี่ย
อ๋อเหรอ ผมว่าน่าจะต้องมีกล้องวงจรปิด
มีมีมีกล้องวงจรปิดก็ติดไว้ตรงนี้นะครับติด
มีอยู่
อ๋อมีกล้อง
ไว้ตรงนี้
ทำงานที่นี่นี่เป็นตำรวจนะไม่ใช่ยาม
วงจรปิดแน่นอน เป็นตำรวจจริงๆเลย
ตำรวจจริงๆเลยครับ
ใช่ครับ
เพราะเพราะว่าตัวนี้ถือว่าเป็นสมบัติของชาติใช่ไหม
ใช่ครับ
ถือว่าสำคัญมากท่านผู้ชมดูดีๆนะต้นนี้ที่ผมเคยมากอดท่านผู้ชมผมมากอดเมื่อก่อนไม่มีนะ
ครับ
เมื่อห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยผมยังมาถ่ายทำที่นี่ท่านใดที่จำคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับผมมาถ่ายในสามรอบแล้วรอบนี้รอบที่สี่ก็มาเมื่อไหร่ก็รู้สึกร่มเย็นนะฮะรู้สึกมันขลังนะตรงนี้ไม้ตัวนี้ถือว่าแพงที่สุดในจีนยัง
แพงมากนะครับ
แพงที่สุดแล้วครับ
ในประเทศจีน
ใช่ครับ
อ่ะที่เขาบอกว่าพยุงเวียดนามแพงกว่าพยุงจีนเนี่ยจริงหรือเปล่า
ไม่จริงครับ
อ้าวพูดจากคนจีนพูดจริงๆเลย
ไม้พัทยมเยอะเวียดนามเนี่ยสู้เราไม้จีนไหหลำไม่ได้นะครับชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เพราะไม้
ตอนตอนนี้ตลาดจีนก็นิยม
แต่ถามว่าแพงไหมก็แพงนะ
ก็แพง
พยุงเวียดนามก็แพงนะฮะท่านผู้ชมแต่ถามว่าถ้าคนจีนจะนิยมจริงๆแล้วเนี่ยเบอร์หนึ่งในใจเขาเลยคือไหหนานฮวงหัวลี่
ไข่นะหวงฮวาหลี
ใช่ภายใน
ตัวนี้เลยนะต้นนี้เลย
ใช่ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ
ต้นนี้เลยครับ
ที่สุดของประเทศจีนละ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นในในป่าเอาผมถามจริงๆว่าในป่าประเทศจีนตอนนี้ในในทุกที่ในประเทศจีนตอนนี้
เขาเขียน
ครับ
ต้นไม้ที่แพงที่สุดคือต้นนี้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เอาเพราะว่าไม้ที่แพงที่สุดคือไหหนานฮวงหัวลี่ใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็รัฐและ
แล้วไหหนานฮวงหัวลี่ต้นใหญ่ที่สุดคือต้นนี้
แล้วก็ ใช่ครับ แล้วก็รัฐบาลจีนก็ก็ได้ขึ้นทะเบียนแล้วก็ได้เอ่อได้ซื้อประกันการหายให้กับ
ซื้อประกันหาย
ให้กับสองต้นให้กับต้นนี้แล้วนะครับ
โอ้ ท่านผู้ชมต้นนี้มีประกันด้วยนะ
ครับ
ประกันหายถ้าหายนี่จ่ายจ่ายทันทีเจ็ดล้านหยวน
ใช่ ใช่ครับ
ขนาดนั้นเลยนะฮะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นท่านใดที่มีที่ดินท่านใดที่มีทุนนะฮะใครที่ยังไม่มั่นใจเมื่อเช้าเราพาท่านผู้ชมไปดูตรงที่เขาขายผลิตภัณฑ์ว่าไม้ฮวงหัวลี่ทำมาจากผลิตภัณฑ์มาทำเป็นผลิตภัณฑ์อะไรได้บ้างนะแล้วราคาไปถามให้ท่านผู้ชมดูแล้วไม้ท่อนละห้าแสนบาทเนาะเราพาไปดูแล้วเมื่อเช้านี้เอง
ใช่เขาชั่งเป็นกิโลน้ำหนักชั่งเป็นน้ำหนักเอาเป็นน้ำหนัก
ร้อยร้อยกิโลร้อยกิโลนี่กิโลละเท่าไหร่นะที่เราถามพันหยวน
ที่เราดูนี่ โลละหนึ่งกิโลละพันหยวน
กิโลละพันหยวนหรือห้าพันบาท
น้ำหนักอยู่แปดสิบ อีกมีไม้หนึ่งมีอยู่จะแปดสิบกิโล
ครับแปดสิบโลก็ประมาณสี่แสนแต่ว่าไอ้ช่วงปลายมันช่วงช่วง
สี่แสน สี่แสน
ครับ
ที่เขาตัดทิ้งอะนะ
ใช่ครับ
ตัดตัดไปอีกยี่สิบกิโลก็รวมแล้วร้อยกิโลนะฮะต้นนั้นร้อยกิโลแน่ไม้ต้นเดียวร้อยกิโลก็อาจจะใช้เวลาสักประมาณยี่สิบปีได้ที่ปลูกมาแต่ว่าถามว่าคุ้มไหม
ครับ ครับ ก็คง
โอ้ถ้าต้นละห้าแสนบาทนี่
ครับ
สิบต้นก็ห้าล้านเลยนะครับ
ครับ
ถ้าเราปลูกสักร้อยต้นนี่มหาศาลเนาะ
ใช่ครับ
เป็นเงินออมก้อนโตนะฮะหนึ่งไร่หนึ่งล้านบาทเป็นเรื่องจริงนะครับหนึ่งไร่หนึ่งล้านบาททำได้แน่นอนสิบไร่สิบล้านบาททำได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นท่านใดที่ยังไม่ได้ปลูกท่านใดที่สนใจดูข้อมูลตัวนี้ติดตามมาสี่ปีห้าปีแล้วยังไม่ลงมือปลูกนะฮะเมื่อเช้าเราไลฟ์สดยังมีคนถามว่ากลัวหลอกขายเก้าพันผมบอกนะครับว่ามีตัวตนจริงๆคุณแชมป์เนี่ยคุณหลิวซินเนี่ยประธานบริษัทหงมู่ไชน่าเนี่ยมีตัวตนจริงๆแล้วตลาดขายไม้เราอยู่กลางตลาดจริงๆมันมีคนซื้อ แล้วท่านจะมากลัวว่าขายไม่ได้นี่มันหมายความว่ายังไงนะฮะแสดงว่าเรานี่ต้องต้องไปศึกษาเยอะๆหาความรู้เยอะๆนะครับ อ่าคนใดที่ยังไม่ได้หาข้อมูลเยอะๆเนี่ยแล้วมาคอมเมนต์แบบเนี้ยมัน มันมันมันไม่โอเคอะสำหรับผมผมมองว่าคุณต้องรู้จักพัฒนาตัวเองนะ โอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆโอกาสดีๆที่เราจะไปเจอไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแพงที่สุดหนึ่งในสามของไม้ที่แพงที่สุดในโลกนะฮะ เป็นไม้ที่แพงมากๆแล้วตลาดมันมีธุรกิจนี้รองรับชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้มีทีมงานดีๆอย่างหงมู่นะครับหงมู่ไทยแลนด์ดูแลเรื่องปลูกเรื่องขายเรื่องตัดในประเทศไทยเอกสารทุกอย่างนะฮะดรเจษฎาดูแลให้อย่างดีนะครับแล้วก็เรื่องส่งเสริมไปดูแลพี่น้องเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทย ผมคุณโต้งนะฮะคุณปอนแล้วก็ทีมงานคุณใหญ่เนี่ยไปทั่วประเทศเลยอ่าแล้วก็คุณหลิวซินเนี่ยทางจีนเขาก็จะดูแลในเรื่องของการตลาดการแปรรูปไม้การขายไม้คุณแชมป์ไม่ขายเฉพาะในจีนใช่ไหมขายทั่วโลกได้ใช่ไหม
ขายทั่วโลกได้นะครับ
ส่งไปได้ทั่วโลกเพราะเพราะเอกสารถูกต้อง
ได้ ถูกต้องครับ เพราะว่าเอกสารนี้อนุสัญญาว่าด้วยการป้องกันการสูญสูญพันธุ์นะครับ แล้วตรงนี้นะฮะทั้งโลกหนึ่งร้อยแปดสิบสามประเทศนะครับ ก็ใช้มาตรฐานเดียวกันนะครับ
มาตรฐานเดียวกัน คุณแชมป์แล้วเรามีทีมงานคนคนที่พูดภาษาอังกฤษด้วย
ใช่ครับ
ในการที่จะไลฟ์สดขายหรือขายของไปทั่วโลกเอาเอาตัวนี้เลยขาย
ใช่ครับ
แสดงว่าไม่ใช่เฉพาะจีนนะฮะไลฟ์สดจีนนี่มีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วเรามาตั้งสำนักงานอยู่ตรงนี้ด้วยจดทะเบียนที่ไหนคุณแชมป์
จดทะเบียนที่ไหโข่ว
หงมู่ไชน่า
ไหโข่วนี่นะครับจดเรียบร้อยนะครับ
ที่ไฮโคนี่เลย
ใช่ครับ
ตรงที่ตลาดใหญ่ที่สุดนี่เลย
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดท่านผู้ชมไม่ไม่มีอะไรที่ต้องคาใจแล้วเนาะร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ให้ความมั่นใจเกษตรกรอีกครั้งหนึ่งนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอบคุณคุณหลิวซินนะฮะประธานบริษัทหงมู่ไชน่าขอบคุณคุณฉีนะฮะที่เป็นทีมงานของบริษัทหงมู่ที่ฝังตัวอยู่ในนี้เลยนะครับแล้วเป็นคนไหหลำแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ยืนยันมาแล้วว่าตอนเด็กๆก็มาวิ่งแถวนี้แหละ <laughs> มาวิ่งแถวนี้แหละ
ใช่ครับ
และตอนนี้มันแพงขนาดนี้นี่คือ คือก็ชื่นชมนะว่าไม้ชนิดนี้มันแพงได้และแพงที่สุดในจีนด้วยอยู่ในเกาะไหหลำเป็นโอกาสดีๆของเกษตรกรชาวไทยนะครับที่จะปลูกและส่งออกไปขายยังประเทศจีนนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่กรุณาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ